ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมลูกาบทที่ เก้า ข้อที่ ยี่สิบสาม นะคะ บันทึกว่าพระองค์จึงตรัสกับพวกเขาทุกคนว่าถ้าใครต้องการจะมาติดตามเราให้คนนั้นปฏิเสธตัวเองรับกางเขนของตนแบกทุกวันและตามเรามาข้อคิดจากพระวจนะนะคะการเอาชนะตัวเองค่ะในประการที่หนึ่งนะคะผู้อารักขาชีวิตของตนที่ดีจะต้องเป็นผู้ที่เอาชนะตนเองแล้วก็ติดตามพระเจ้าในทุกๆวันนะคะในประการที่สองการเอาชนะตนเองเนี่ยหมายถึงการไม่ทำอะไรตามใจตัวเองในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะและก็คือเป็นการทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าในสิ่งที่ถูกต้องแม้ว่าเราจะไม่อยากจะทำมันก็ตามนะคะแล้วก็ในประการที่สามค่ะการเอาชนะตัวเองเนี่ยคือการบริหารจัดการตัวเองให้ได้ก่อนที่เราจะไปบริหารจัดการชีวิตของใครรวมไปถึงการบริหารจัดการคริสตจักรก็ตามนะคะเราต้องเรียนรู้ที่จะบริหารจัดการชีวิตของตัวเองให้ได้เสียก่อนนะคะขอให้พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้สำเร็จในเราข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงชีวิตของเราพระเจ้าต้องการให้เราเป็นสาวกแท้ของพระองค์เป็นผู้อารักขาชีวิตที่ดีของพระองค์ขอให้เราสามารถที่จะเอาชนะตัวเองบริหารจัดการชีวิตของตัวเองได้ไม่ทำตามความปรารถนาในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่จะทำทุกความปรารถนาและทุกความประสงค์ของพระเจ้าขอพระองค์ได้ทรงอวยพรให้ชีวิตของเราเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับผู้คนรอบข้างด้วยเราขอบคุณพระองค์และจึงร่วมใจกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ